สวัสดีครับ เปิดโลกกับชัยอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ มากินต้มกระดูกหมูครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านกันแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวตามไปดูกันในร้านเลยนะครับ ว่าหน้าตาต้มกระดูกหมูจะเป็นยังไงนะครับผม ไปเลย เมนูที่เราจะกินคือเมนูตรงกลางนี้นะครับ เครื่องเคียงเราก็ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ มี กิมจิโอ้น่ากินมากครับผม แล้วก็ กิมจิหัวไชเท้า มากินต้มกระดูกก็ต้องขาดไม่ได้เลยครับ พริก หอม ว้าว มาแล้วนะครับ โอ้เดือดเลยนะครับ เสิร์ฟ เย้ เสิร์ฟร้อนๆเลยนะครับผม โอ้โห เดือดบุ๊บบับบุ๊บบับเลย น่ากินมากครับ นี่ก็เหมือนเล้งบ้านเรานะครับผม ต้มเล้งแต่ว่าสไตล์เกาหลีครับ ต้มเล้งสไตล์เกาหลี ดูครับ โอ้โห เล้งเนื้อครับ เนื้อเนื้อหมูนะครับ กระดูกหมู เกาหลีเขาก็เรียกว่า뼈해장국นะครับ ก็ โอ้โห เนื้อเยอะมากครับ เนื้อเยอะมาก สามชิ้น ใหญ่ๆ แล้วก็มีอะไรมาให้เนี่ยโอ้ย ข้าวครับ ข้าวในหม้อ โอ้เท่มากครับเนี่ย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือน้ำ จิ้มครับ เป็นวาซาบิอ่อนๆนะครับ วาซาบิอ่อนๆ และนี่ก็ น้ำจิ้มพริกนะครับ โอเค เราก็มาลองกินกันเลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากครับผม โอ้โห น่าอร่อยมากครับ หนึ่งชิ้นครับ เล้งกระดูกชิ้นที่สองครับ โอ้โห ใหญ่มาก เนื้อเยอะมากครับ โอ้ ชิ้นนี้ใหญ่มาก นี่ชิ้นที่ สาม โอ้ ใหญ่มากครับ ตอนนี้เรา ลองกินน้ำกันดูก่อนครับ โอ้โห น้ำนัวมากครับ น้ำนัวมาก ในนี้ก็จะมีผัก ผักกาดที่เขาไปตากแห้งกันมาแล้วนะครับ วันหลังเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าเขาตากกันยังไงนะครับ โอ้อร่อยมากครับ อร่อยมาก ร้านนี้อร่อย อร่อย กิมจิ ลองชิมกิมจิ กิมจิไม่เปรี้ยวนะครับ อมหวานหวานหน่อย อร่อย อร่อย นี่ก็ หัวหมูครับ หัวไชเท้า กิมจิไชเท้า อือหือ อร่อยครับ ดูความนุ่มของเนื้อครับ โอ้โห แบบ ยุ่ยมากครับ ต้มได้เปื่อยมากเลยนะครับ โอ้โห ดูครับ น่ากินมากครับ นี่ก็คือเล้งเกาหลีนะครับ เล้งเกาหลี น่ากินมากครับ อื้อหือ เนื้อนุ่มมากครับ อืม กิมจิอร่อย อื้อหือข้าว โอ้โห ข้าวน่ากินมากครับ ร้อนครับ ร้อน อืม เนี่ยเล้งเกาหลีครับ เล้งเกาหลี อื้อหือ ถ้าไม่ใช้มือไม่อร่อยครับ ต้องใช้มือลุยเลย อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ ข้าวครับ ตามด้วยกิมจิครับ อื้อหือ ตามด้วยพริกครับ จิ้มน้ำจิ้มก่อน อื้อหือ น้ำซุปน้ำซุปแซ่บมากครับ นี่ถ้า เปรียบเทียบที่บ้านเรานะครับ ก็ ใส่ขิงข่าตะไคร้เล้งแบบบ้านเราก็คือบ้านเราเลยครับ แต่อันนี้ก็สูตรเกาหลี เขาก็จะใส่ผักใส่เครื่องแกงของเกาหลีนะครับ โอ้โห ผักนี่ก็แซ่บมากครับ แต่ก็ร้อนมากครับ อืม อืม จิ้มจิ้ม วาซาบิ วาซาบิอ่อนๆ อืม แซ่บมากครับ อืม ข้าว อืม เนื้อนุ่มมากครับผม วาซาบิอ่อนๆนะครับ อืม อร่อยครับ อ่า เป็นเมนูที่คนไทยหลายๆคนชอบนะครับผม ผมคิดว่าทุกคนต้องชอบ นะฮะ โอ้โห แบบติดใจ ใครได้กินแล้วติดใจมากครับ อร่อย อร่อยมากเลย อาหารถูกปากคนไทยมากครับ อือหือ เขาเรียก 뼈해장국 นะครับ อร่อยมากครับ ใครมาเกาหลีต้องลองครับ อือหือ อื้อหือยกซดเลยครับ อร่อยมาก ตามด้วยพริกครับ อื้อหือ หอมใหญ่ อื้อหือ ข้าวครับ อื้อหือ กิมจิครับ อื้อหือ ตามด้วยน้ำซุป โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ มาอร่อยตรงแค่กระดูกนี่แหละครับ อือหือ ถ้ามากินแบบผู้ดีผู้ดีไม่อร่อย มันไม่ได้จก ไม่ได้จก อือหือ กินแบบผู้ดีไม่ค่อยอร่อยครับต้องแบบบ้านๆเราเลยนะครับ ข้าว
시장에서 먹는 게 아니고
อือหือร้อน อืม กินแบบนี้ต้องลองครับ น้ำจิ้ม วาซาบิอ่อนๆ อือหือ อื้อหือ เอาข้าวใส่ข้างในนี่เลย ข้าวก็ใส่ในหม้อมามันร้อนครับ ใส่เลย ข้าวมันติดก้นหม้อ ข้าวติดก้นหม้อครับ อืม ข้าวใส่นี่เลยครับ คลุกเลย
열 명이 다 싼 건가?
อือหือ
이거는 자기 본인이 가서 검사해서 들어야 돼.
อือหือ ตามด้วยเล้งครับ อือหือ
그 사람들은 내가 조금 나간대. 엄마도 일본 술집 서려나래 일본 술집 그런데 장사가 안 돼. 어, 일본 술집하고 식당 이촌역 이촌역 식당 그 그거는 뭐 신문하는 거야. 엊그제 가지고 빵이 다 팔렸대. 이렇게 그러니까 하고 나서
น้ำจิ้มราดครับ
그
โอ้โห
그런데 이제 내가 아들이
อืม
나한테 이제 엄마가
อือหือ
못 들어가서
น้ำจิ้มราดครับ อือหือ
노란 쌀 나중에 다 달랐다가 돈이 남아간다. 그것뿐이야 지금 돈
อืมเอามาหมดเม็ดเลย
돈 육십짜리가 육십몇 가지.
กิมจิ
돈이 임박해서 그냥 나오천 원이야. 어? 임박해서 오라고 하니까 귀찮기 때문에. 근데 본인 거기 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 메디어트
อร่อยมากครับ อร่อยมาก
그 주차가 원이라고
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
이거를 입력을
ก็คลิปหน้าไปกินอะไรกันต่อก็
직원이 뭘 알아?
ตามไปดู
대통령인지
สำหรับคลิปนี้ก็
어, 뭐 거기 죄, 뭐 저건지 알아?
ขอตัว
언제 거기
จัดการให้หมดก่อน บ๊ายบาย
주차가 안 온다니.